นี่เดี๋ยวจะพาไปแลกันบ้างค่ะ ทาง วัฒนธรรมนะคะ ก็ได้มีการค้นทับอัตลักษณ์เมืองใต้ค่ะ มาสร้างมูลค่า Soft Power นะ ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเขาได้มีการต่อยอดอัตลักษณ์เมืองใต้ค่ะ ชวนชมโนราหนังตะลุง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ดนตรีพื้นบ้าน ไปชิมไปช็อปอาหารท้องถิ่นผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม14จังหวัดในงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสร้างรายได้สู่ชุมชนค่ะ งานนี้ยังไม่หมดเลยนะคะน้องด้าไปได้นะ
ค่ะ
ซึ่งทางนางสาวพลอยธนิกุลค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ก็ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยภาคใต้อัตลักษณ์เมืองใต้นั่งลาลุงโนรา โดยมีนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla นางศศิธรสุวรรณมณีผู้ว่านาผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ศิลปินแห่งชาติ วัฒนธรรมจังหวัด14จังหวัดภาคใต้ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านเครือข่ายทางวัฒนธรรมและก็แขกผู้มีเกียรติแล้วก็ประชาชนจำนวนมากเข้ารวมค่ะที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla โดยก่อนพิธีเปิดค่ะ ก็มีน้องๆนี่ยังได้เห็นเลยนะคะเป็นน้องๆเยาวชนอยู่เลยนะว่าโรยชีวิตเลยค่ะ
ค่ะ
เข้ามารวมกันรำโนราถวายพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่5ค่ะ
อืม
ส่วนพิธีเปิดค่ะ ก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ตระการตาจากน้องๆสถาบันดิตพัฒนศิลป์ค่ะ พร้อมด้วยครูธรรมนิตศิลปินแห่งชาติสาขาโนราที่เข้ามารวมแสดงโชว์สุดพิเศษ ชุดสืบศิลป์ทักษิณาเทิดจักราพระวชิรเกล้าค่ะ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ
งานนี้นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรมเผยค่ะว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยมีนโยบายนำวัฒนธรรมไทยค่ะเอามาสืบสานเอามารักษาแล้วก็ต่อยอดไปสู่มิติใหม่ๆให้เกิดการสร้างคุณค่าทางสังคมและก็มูลค่าทางเศรษฐกิจแล้วก็ขับเคลื่อน Soft Power การท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมโดยมุ่งยกระดับมหกรรมวัฒนธรรมท้องถิ่นค่ะให้เป็นระดับชาติเพื่อเป็นหมุดหมายการท่องเที่ยวของคนไทยและก็ชาวต่างชาติทั่วโลกและก็ส่งเสริมการสร้างรายได้สนับสนุนภูมิปัญญาพื้นบ้านให้มีพื้นที่ในการนำเสนอคุณค่าของงานศิลปะวัฒนธรรมของไทยแล้วก็แสดงออกถึงความจงรักภักดีและเสริมพลังความเข้มแข็งของสถาบันหลักของชาติสร้างคุณค่าและก็มูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมรวมทางส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากสร้างอาชีพและรายได้ไปสู่ชุมชนค่ะ
วันนี้นะคะเราได้ยกระดับงานมหกรรม ท้องถิ่นนะคะวิถีถิ่นวิถีไทยในวันนี้นะคะมาจัดกันที่ภาคใต้ค่ะ14 จังหวัดนะคะวันนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมนะคะแล้วก็มีสินค้าแล้วก็บริการที่มาจากวัฒนธรรมนะคะมาจัดจำหน่ายในงานนี้นะคะซึ่งเป็น Soft Power สำคัญของประเทศไทยแล้วก็เป็นนโยบายสำคัญของท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะสิ่งสำคัญนะคะที่มีความโดดเด่นมากๆก็จะเป็นการแสดงโนรานะคะที่จะเพิ่งขึ้นทะเบียนยูเนสโกเมื่อปี 2564 นะคะใน รายการศิลปะวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะของมวลมนุษยชาตินะคะก็เป็นเรื่องน่ายินดีของคนไทยเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ และก็ภาคใต้ก็ยังมีอาหารนะคะที่เป็นมีรสชาติที่เป็นอัตลักษณ์ของตนเองนะคะก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวใต้นะคะเราจัดกันที่หาดใหญ่นะคะมาแชร์มาชมแล้วก็มาช็อปนะคะเราก็ได้มาเลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรมนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริม Soft Power ของประเทศไทยที่สำคัญค่ะ
สำหรับงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติวิถีถิ่นวิถีไทยอัตลักษณ์เมืองใต้หนังตะลุงโนราเขาจัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนจนถึงวันนี้ค่ะวันสุดท้ายได้เลย 1 กรกฎาคม
ค่ะ
2567 ใครที่ยังไม่ไปวันนี้ไปได้เลยค่ะเทศสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ในงานเนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมให้รวมมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแสดงวัฒนธรรม10
อืม
จังหวัดภาคใต้แล้วก็มีวงดนตรีลูกทุ่งการสาธิตแล้วก็การจำหน่ายผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย CPOT แล้วก็อาหารถิ่นใต้นิทรรศการศิลปวัฒนธรรมการเสวนาทางวิชาการการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปน้องสะพีเจ้าหนุ่ยน้องด้าไปกันแล้วนะคะต้องบอกว่าของขายเต็มสมอต
ค่ะ อืม ติดไม้ติดมือใช่ไหม ใช่ยิ่งด้วยเสื้อผ้าเนี่ยเขาพาคนมาหมดนะน้องด้าบางคนเนี่ยคือมาไกลจากภูเก็ตเลยนะคะก็คือเป็นผืนผ้าบะบายะยานั่นเองนะสวยงามมากๆเลยนะคะแต่ว่าคาดอย่างเดียวเบี้ยไม่ค่อยพอเลย
ผ้าเบียร์ไปหมากอีก <laughs> ใช่ อืม เออ ใช่ เอามาเบียร์
<laughs> นี่
ไปชมไปแลกกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีการจองต้องตากันอยู่แล้วมั่งแต่ว่าพอหลวงเปล่าก็ถึงอ่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ย วันสุดท้ายเพราะฉะนั้นค่ะถ้าหากว่าใครอยากเห็น
อืม
Soft Power ของเมืองใต้นะทางกระทรวงวัฒนธรรมเขาค้นทับมาแล้วนะคะเอาไปไหว้ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะไปเดินกันได้แต่ว่าบอกตะคิดนะว่าแบ่งเวลาด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ขนาดบูธของกินเนี่ยเดินจนว่าเหนื่อยเลยนะคะไม่อยากอีเดินลบเลย
ยาวมาก
<laughs> เพราะมันเหนื่อยไง
<laughs> ยาวมากค่ะแล้วก็ของกินเยอะแยะมากเลยมีแต่ของร้อยๆนะเขาคัดสรรมาแล้ว
ใช่ค่ะแต่ถ้าหาก ถูกต้องแล้วก็ถ้าหากว่าเซอร์แล้วนะก็สามารถเอาไปนั่งเลยนั่งลุงได้เหมือนกันเพราะว่านั่งลุงเนี่ยเขาเอามาจัดทางเพจเนี่ย11เจ้าเลยนะน้องด้า
อืม อ่า ไอ้ยะแลกกันร้อย
แล้วแลกกันมันหรือก็ไม่รู้ช่างภาพปีเบิ้มยังไม่บอกพอยืนตรงนั้นตายเลยจนไม่รู้อีฟังปรือแต่ว่านี่นะอยากได้เห็นนะคะถ้าหากว่าอยากเห็นภูมิปัญญาพื้นบ้านนะก็สามารถไปเล่กันได้นะเป็นวัฒนธรรมที่เขาสืบทอดกันมาอย่างยาวนานค่ะไปรวมเล่กันได้ไม่ว่าจะเป็นนั่งลุงโนราหรือว่าจะเป็นการเสวนาหรือจะเป็นสินค้าโอท็อปโอ้ยครบทุกอย่าง
อืม <laughs> อืม อืม ค่ะ อืม ใช
ชม่ชิมช็อป
อืมข้าวงานฟรีแต่ว่าถ้าอีกินไรเอาเบียร์ไปเซอร์
อย่างเดียวเตรียมเบียร์พอ โทกเตรียมเบียร์ให้พ่อแค่นั้นนะคะกับวันนี้วันสุดท้ายนะไปรวมเลขกันได้นะคะกับมูลค่า
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
Soft Power ของใต้เรานั่นเองค่ะ
อืม ใช่ค่ะ